ขึ้นมาเออ ขึ้นมานี่ขึ้นมาบนคอนอ่ะให้กิน ดีเซลขึ้นมาก่อนหนูขึ้นมาก่อนขึ้นคอนมา นี่ขึ้นมาบนคอน อุ้ย ร่วงเลย ร่วงเลยแม่ไม่ได้แกล้งนะขึ้นมาขึ้นมาบนนี้ ดีเซลขึ้นมาก่อนเร็วๆ หนูขึ้นมาเออ ขึ้นมาบนคอน เจอป่ะ มันร่วงแล้ว นี่ หนู เอาหมุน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  เอาหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน อ่ะคนละเม็ด พอยัง โอ้ย พอหรือยัง <laughs> ไม่ได้รูปสวยสักภาพเลยอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ อู้ เกาหัวเกาหางอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว นี่ชาโคทำอะไรหนูทำอะไร อย่าไปใกล้ขนาดนั้นเดี๋ยวหน้าใหญ่ลูกมานี่มามาขึ้นมาคอนก่อน ขึ้นมาบนคอน ขอบคุณครับก่อนดีเซลสวัสดีครับยกขาสวัสดีครับเก่งมาก มานี่มานี่มามานี่มามาบนคอนเร็วมานี่ อุ้ยเรียกง่ายจังเลย แต่ละตัว นี่มาเซล เซลครับ ใครอ่ะ ใครอ่ะ ลูกชายแม่เองเหรอ ลูกชายแม่เองเหรอสุดหล่อ